สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในด้านของอากาศยานกันบ้างนะคะ ในด้านของอวกาศบนท้องฟ้ากันบ้างค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็พยายามจะพัฒนากันอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างเรื่องโดรน แล้วก็เครื่องบินรบมากมายหลากหลายที่ด้วยกันที่พัฒนามาแข่งขัน และก็ในสงครามด้วยค่ะที่ก็มีการใช้งานด้วย สำหรับ2เรื่องที่จะมาพูดถึงในวันนี้ค่ะ จากประเทศทางฝั่งอย่างฝรั่งเศสกับการกำลังพัฒนาเจ้า Fury-interceptor ตัวใหม่ และจะทางฝั่งอย่าง NASA ค่ะ องค์กร NASA สำหรับเจ้าตัวอย่าง WB-57F Canberra ที่ก็ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ เริ่มจากทางฝั่งของฝรั่งเศสกันก่อนนะคะสำหรับในการพัฒนาเจ้า Fury-interceptor ค่ะ แน่นอนนะคะว่าการที่เขาจะพัฒนาอะไรต่างๆขึ้นมา หรือว่าต้องการจะพัฒนาเจ้าตัวนี้ผลิตเจ้าตัวนี้ขึ้นมา มันก็ต้องมีสาเหตุที่มาที่ไปและความต้องการอยู่นั่นเอง ซึ่งปัญหาหลักๆที่เขานะคะเจอในปัจจุบันเลยก็คือปัญหาในเรื่องของโดรนshahedนั่นเอง จะทางฝั่งของรัสเซียและอิหร่านนะคะที่เขากำลังใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าตัวพวกนี้นะคะจะทำการใช้ในการโจมตีทางฝั่งของยูเครนเท่านั้น แต่แน่นอนว่าทางฝั่งของไอ้เจ้าพวกโดรนเหล่านี้เนี่ยถ้ามันแบบถูกรบกวนมา มันก็สามารถไปตกอยู่ที่อื่นได้ แล้วก็มันก็ไปตกอยู่ในหลาย ๆ ประเทศด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นอย่างโปแลนด์นะคะที่ก็เคยโดนไปแล้วด้วย ทำให้เจ้าตัวshahedตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของยุโรปเลยว่าถ้าหากสมมุติว่ามันเนี่ยสามารถเข้าไปโจมตีลึกได้จริง ๆ เนี่ยมันก็จะอันตรายสุด ๆ แล้วก็จะเสี่ยงมาก ๆ ในด้านของการที่จะเป็นภัยคุกคามทางถัดไป เพราะเจ้าshahed 131 แล้วก็เจ้าshahed 136 เนี่ยมันไม่ใช่อาวุธล้ำยุคนะคะ เห็นตัวมันเนี่ยก็คือมันเป็นตัวปกตินั่นแหละ แต่ว่าเป็นตัวที่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ฝ่ายป้องกันเนี่ยมันต้องจนมุมขึ้นมา เพราะจะได้เห็นเด่นได้ชัดค่ะลักษณะของมันเนี่ยก็บินต่ำอีก เรดาร์ก็จับได้ยาก รวมถึงในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของมันก็ง่ายๆค่ะ ไม่แม่นยำมาก ก็ทำให้ในเรื่องของเจ้าระบบอย่างตัวดังอย่างพวกแซม ระบบระยะกลางไกลเหล่านี้เนี่ยที่ใช้ในการควบคุมการป้องกันเนี่ยก็ไม่คุ้มค่าในการจะยิงเจ้าโดรนพวกนี้ กระสุนของมันเนี่ยก็แพงกว่าตัวเป้าเสียอีก และก็ยิงหมดคลังไวค่ะ ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยก็เกิดไปในเรื่องของสงครามของความคุ้มค่า ที่ว่าใครเนี่ยจะสามารถใช้เจ้าตัวดังกล่าวได้อย่างคุ้มค่าและประหยัดได้มากที่สุด แต่คนก็มักจะมีคำถามขึ้นมาว่าเนี่ยทำไมเขาอะถึงไม่ใช้เครื่องบินขับไล่ธรรมดาธรรมดาไปใช้ในการโจมตีล่ะ แบบพวกอาวุธราคาที่มันใกล้เคียงกัน คือถ้าให้แบบพูดตามตรงเลยจากตามคำตอบที่นักบินเขาบอกมาในเรื่องของข่าวต่างๆเขาก็บอกกันมาว่าเจ้าค่าไฟของอัลส์ของเจ้าเครื่องบินแต่ละตัวที่เขาจะบินขึ้นไปทีรอบหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างแพงมากๆแล้วหนึ่งเครื่องบินรบเองค่ะก็ไม่เหมาะสำหรับเป้าหมายที่มันค่อนข้างช้าแล้วก็บินต่ำอีกและเสี่ยงเกินไปสำหรับการจะใช้เจ้าตัวนี้เผื่อเจ้าตัวนี้นะคะสามารถแบบว่าไปโจมตีได้ก็จริงแต่ว่าหากว่าโดรนshahedเนี่ยสามารถโจมตีกลับมาได้เนี่ยก็จบเลยตรงนั้น มันไปจัดการพวกเป้าหมายระดับของยุทธวิธีซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมกันเท่าไหร่ระหว่างยุทธศาสตร์กับยุทธวิธีที่มันก็ไม่ควบคู่กันไม่เป็นแบบเดียวกัน ดังนั้นนะคะทำให้เราฟังอย่างฝรั่งเศสก็มองว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอากาศยานชั้นล่างระหว่างเจ้าแซมกับ fighter ที่จะมาอุดรอยลงกลางให้สมดุลและสามารถโจมตีได้ก็เป็นการถือกำเนิดเจ้าอย่าง Fury-interceptor นั่นเองค่ะ เจ้า Fury ตัวนี้นะคะไม่ได้ถูกออกแบบมาไปสู้กับเครื่องบินนะคะหรือไม่ก็พวกร่อนในสนามรบหนักๆแต่ตัวมันนะคะถูกออกแบบมาให้สามารถบินได้เร็วกว่าโดรนอย่างshahedมากๆตอบสนองได้เร็วและราคาถูกที่พอจะใช้งานได้บ่อยๆด้วย ซึ่งคำให้การของเขานะคะเขาก็บอกด้วยว่าความเร็วของมันเนี่ยก็สูงกว่าเจ้าshahedเนี่ยประมาณถึง3เท่าด้วยกันก็ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถบินไล่ตามเจ้าshahedได้ทัน เลือกจุดสกัดกั้นได้ก็ไม่จำเป็นต้องรอเป้าหมายเข้าถึงเมืองได้อีกด้วย และเจ้า Fury-interceptor ตัวนี้นะคะก็ใช้อย่างเครื่องยนต์เจ็ตด้วยค่ะ นั่นจะมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมเนี่ยถึงไม่ใช่ในเรื่องของโดรนใบพัดไปนะคะมันเป็นโดรนเนาะไม่ใช่ตัวเจ็ตทำไมมันถึงใช้เครื่องยนต์เจ็ตขึ้นมาซึ่งเหตุผลหลักๆเลยค่ะแน่นอนว่าเจ้าใบพัดหรือพวกแบบโดรนที่มันใช้ใบพัดเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเร็วที่มันไม่สามารถเร็วได้มากกว่านั้น ส่วนพวกโดรนเจ็ตต่างๆเนี่ยมันก็ควบคุมพื้นที่ได้กว้างกว่าค่ะก็ทำให้ในเรื่องของเวลาในการตอบสนองสั้นกว่าทำให้เจ้า Fury ตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็น Interceptor ตัวหนึ่งที่ก็ไม่ใช่โดรน Hunter แบบช้าๆแต่มันจะเป็นตัวที่ตอบสนองไวๆและสามารถโจมตีได้ทันที ส่วนเรื่องของอาวุธที่เป็นไปได้ของเจ้าตัวนี้นะคะที่ทำการติดตั้งไปเนี่ยก็ถึงแม้ว่าตัวมันจะไม่มีรายละเอียดนะคะแต่ก็คาดว่าอาจจะเป็นปืนกลอากาศก็ได้กระสุน Proximity และไม่ก็เรื่องของการชนเป้าตรงๆแบบคามิคาเซ่เป็นต้นค่ะก็ไม่แน่นอนนะคะว่าทางฝั่งของเจ้า Fury-interceptor ที่ทางฝั่งของฝรั่งเศสพัฒนาขึ้นมาเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ในอนาคตนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับเจ้าตัวใหม่ที่จะทำการสกัดกั้นเจ้าshahedนั่นเอง ถัดจากทางฝั่งของฝรั่งเศสนะคะมาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่ก็ไม่คาดคิดสำหรับเจ้า WB-57F นั่นเอง โดยเจ้า WB-57F นะคะก็พัฒนาจากทางฝั่งของ Canberra จากทางฝั่งของอังกฤษ ซึ่งก็ถูกใช้งานโดยจากทางฝั่งของ NASA ค่ะ เป็นองค์กรที่ก็สำรวจนอกอวกาศทั่วโลกมากมายในการจะแบบดูดวงดาวนู่นนี่นั่นทำการตรวจสอบมากมายบนท้องฟ้า ซึ่งเจ้าตัวเครื่องอย่าง WB-57 ตัวนี้นะคะ ก็บินสูงกว่าเครื่องบินทั่วไปมากๆ แล้วก็ใช้ในภารกิจที่ก็ไม่มีใครจะสามารถแทนง่ายๆค่ะ เข้ามานะคะก็เป็นเครื่องบินเจ็ตเฉพาะทางด้วยที่ก็ในบนโลกในปัจจุบันเนี่ยมีไม่กี่ลำและทางฝั่งอย่างอังกฤษก็ผลิตให้เขานั่นเอง แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าตัวมันนะคะจะดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็บินสูงมากน้อยแล้วก็ความสามารถดีแค่ไหนเนี่ยมันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้อย่างล่าสุดค่ะสำหรับเหตุการณ์อย่าง Belly Landing ที่เกิดเหตุในทางฝั่งของฮูสตันที่ในเรื่องของระบบล้อของมันในการทำงานในครั้งนั้นเนี่ยมันดันมีปัญหาขึ้นมาทำให้ตัวมันเนี่ยไม่สามารถกางล้อออกมาได้ทำให้นักบินนะคะที่เขากำลังขับขี่เจ้าตัวนี้อยู่เนี่ยก็เลือกที่จะลงจอดแบบ Belly Landing ออกมา เพื่อทำการดีดตัวออกมาจากเจ้าตัวอย่างเครื่องบินเจ็ตตัวนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นจากภาพเลยในครั้งนี้เลยก็คือท้องเครื่องของมันเนี่ยดันไปขูดกับรันเวย์ก็ทำให้เกิดไฟลุกจากแรงเสียดทานที่ก็เสียดทานมากๆแต่ลูกเรือนะคะก็รอดขึ้นมาเขาก็สามารถดีดตัวออกมาได้ค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย ทำให้สิ่งที่เราเห็นได้เลยนะคะสำหรับเจ้า WB-57F ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ตัวมันเนี่ยจะมีประสิทธิภาพจะมีคุณสมบัติมีความสามารถที่ดีมากน้อยแค่ไหนแต่แน่นอนค่ะทุกๆอย่างเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดสามารถเกิดอุบัติเหตุได้การในการใช้งานก็ต้องระมัดระวังไปก็ทำให้แสดงให้เห็นได้ว่าเครื่องบินพิเศษหรือเครื่องอะไรที่มันพิเศษพิเศษขึ้นมามันก็จะมีความเสี่ยงสูงมากๆรวมถึงการที่เขาเนี่ยเสียไปถึงลำหนึ่งภารกิจดังกล่าวเนี่ยก็สะดุดได้เลย และในด้านของซ่อมอะไหล่ค่ะอะไหล่ปัจจุบันมันหายากด้วยคือถึงแม้ทางฝั่งของอังกฤษจะเป็นการพัฒนาให้เจ้าตัวนี้ก็ตามแต่ด้วยความที่ว่าอายุของมันก็เยอะพอสมควรกว่า60ปีด้วยกันที่ใช้เจ้าตัวนี้และยังนำมาใช้อีกต่อไปมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ที่มันอาจจะเกิดเจ้าตัวพวกนี้ขึ้นซึ่งก็ต้องระมัดระวังต่อไปถ้าเขาเนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องใช้มันต่อค่ะ สำหรับขอตัวลาไปก่อนเมื่อในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ